สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่การทำนายดวงนะครับผมสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมต๋องต๋องอาจารย์ต๋องกามา tarot นะครับ จาก Channel apichayalerdp นะครับผมสำหรับท่านใดที่ผ่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กับทางผมนะครับ อาจารย์ต๋อง Karma Tarot ไว้ด้วยนะครับ ในส่วนของการทำนายนี้นะครับ จะเป็นการทำนายที่แนะนำในส่วนของเรื่องการงานครับ การเงิน สุขภาพ ความรัก แล้วก็ในส่วนของแนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญให้กับตัวท่านด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นจะมีบางท่านที่รู้สึกว่าตรงบ้างนะครับ ไม่ตรงบ้างต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับผม การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ สามารถฟังได้ทั้งสองอันเลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ทราบลัคนาของท่านอยู่แล้วนะครับ ก็ลองฟังในส่วนของลัคนา แต่ท่านใดไม่ทราบนะครับ ลองเสิร์ชหานะครับ ในส่วนของวิธีหาลัคนาราศีดูนะครับ ท่านต้องทราบเวลาเกิดของท่านด้วยนะครับ หรือท่านใดรู้แค่เพียงวันเกิดและเดือนเกิดของท่าน ท่านอาจจะฟังในส่วนของราศีก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม เรามาเข้าสู่ในส่วนของการทำนายดวงของแต่ละราศีเลยดีกว่านะครับผม สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เข้าสู่การทำนายดวงของท่านนะฮะ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างในเดือนนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ในส่วนของหลายๆท่านที่อาจจะ work from home นะครับ อาจจะค่อนข้างมีความเครียดในส่วนของเรื่องการงานอยู่บ้างนะครับ ลองมาฟังกันดูนะครับ อธิษฐานไปพร้อมๆกันนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะ ราศีเมษครับ อืม ใบแรกครับ Page of Cups ใบที่สองนะฮะ เป็น Four of Wands ใบที่สามครับ Two of Pentacles ใบที่สี่ครับ Page of Wands ครับ ใบที่ห้า Five of Pentacles ใบที่หกครับ Ace of Wands ใบที่เจ็ดครับ King of Wands ใบสุดท้ายนะฮะ Nine of Cups ในส่วนของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะฮะ ผมมองว่าชาวลัคนาราศีเมษอาจจะได้เริ่มรับโอกาสนะครับจากทางผู้ใหญ่นะครับ มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยล่ะ หรือบางคนอาจจะมีการริเริ่ม อาจจะกำลังหาโอกาสในส่วนของการทำมาหาอาชีพของท่านเองนะครับ บางท่านอาจจะมีปัญหาหนี้สินอยู่นะในช่วงนี้กำลังจะได้การคลี่คลายไปนะครับ ผมมองว่าช่วงนี้เนี่ยก่อนหน้าคุณอาจจะมีปัญหาที่ค่อนข้างหนักในส่วนของหนี้สิน บางคนอาจจะมีความทุกข์ใจในส่วนของสภาวะหนี้สินที่มันมีอยู่นะครับ แต่คุณอาจจะมีโอกาสมีลู่ทางที่ได้รับในส่วนของการเงินในช่วงนี้เข้ามาเช่นเดียวกัน ในส่วนของทรัพย์สินนี้บางคนมันแปลไปได้อีกอย่างหนึ่ง อีกในอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันว่า บางทีคุณอาจจะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อคอนโดนะครับ เพราะว่า Four of Wands โผล่ขึ้นมา ผมมองว่าบางทีในส่วนของบางคนที่แบบริเริ่มในส่วนของเรื่องการทำมาหากินเนี่ย มันก็อยากจะมีทรัพย์สินเพื่อให้ตัวเองมั่นคงนะครับสำหรับท่านใดที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ งานที่ใกล้บ้านนะครับ และเป็นงานที่ถูกใจค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับการงานเนี่ยผมมองว่าคุณจะได้รับโอกาสทั้งจากทางเด็กและผู้ใหญ่ ถ้าคนที่บอกว่าไปสมัครงานแล้วเจอกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับ แต่บางทีเนี่ยคุณอาจจะเจอในส่วนของการที่ไปสมัครงานแล้วเจอแคนดิเดต ในช่วงนี้คุณจะเจอคนที่เป็นคู่แข่งของคุณขึ้นมามากพอสมควรนะครับ ต้องพยายาม present ตัวเองนะครับ พูดเยอะๆ ดึงศักยภาพในส่วนของสิ่งที่คุณมีออกมาทำงานตรงนี้แล้วมันจะดีมากๆเลย ในส่วนของเรื่องการทำงานในช่วงนี้ผมบอกได้เลยว่าคุณจะต้องขยันขันแข็ง หน่อยนะสำหรับใครที่ทำงานเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะว่าแลดูช่วงนี้งานจะค่อนข้างล้นมือพอสมควร บางทีคุณอาจจะจัดสรรงาน แล้วรู้สึกว่ามันค่อนข้างเหนื่อย เนื่องจากบุคคลที่เป็นหัวหน้างานคุณเนี่ยค่อนข้างเอ่ออาจจะสั่งงานมาค่อนข้างมากพอสมควร อาจจะสั่งงานมาเย็นวันนี้พรุ่งนี้ผมของานเลยได้ไหม จะเป็นแนวลักษณะแบบนั้น แล้วด้วย nature ของคุณเนี่ย แท้จริงของคุณราศีเมษลัคนาเมษคุณเป็นราศีต้นไฟครับ ยังไงคุณมีความ active อยู่ในตัว แต่ในช่วงนี้เนี่ยมันจะมีความเฉื่อยอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะ ต้องมีความกระตือรือร้น มากขึ้นกว่าเดิม ผมมองว่าคุณอาจจะมีความเฉื่อยเนื่องจากว่าก่อนหน้าคุณอาจจะทำงานมาเหนื่อยมากพอสมควร แล้วพอเหมือน ปลายปลายไฟอ่ะมันก็เริ่มหมด คุณก็เลยหมดแรงในการที่จะทำอะไรในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้าจะทำงานอะไร คุณต้องวางแผนเหมือนเดิมนะ คือคุณเหมือนคนที่จะทำงานแล้ว คุณคิดวิเคราะห์ค่อนข้างมาก ว่าผลลัพธ์มันจะได้เป็นยังไง คุณกว่าจะทำได้แต่ละทีในช่วงนี้คุณเลยเหมือนประมาณว่า คิดก่อนดีกว่า ก่อนที่จะลงมือทำนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีทีเดียวนะครับ ถือว่า มันมีการวางแผนในส่วนของเรื่องการงานของคุณ ซึ่งค่อนข้างเหมาะสม นะครับผม ในส่วนของเรื่องการงาน ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง นอกจากจัดสรรการทำงานของคุณให้มันออกมาดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นะครับ แม้ว่างานคุณมันจะล้นมือเหนื่อยมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับ คุณก็จะต้องจัดสรรให้ได้ เพราะว่าเจ้านายคุณก็ค่อนข้างที่จะเคี่ยวพอสมควรในช่วงนี้นะ อันนี้แนะนำไว้นะครับ ในส่วนของเรื่องการเงินนะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมมองว่า คุณอาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องหนี้สินอยู่พอสมควรอย่างที่ผมทักไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แต่ถ้ามันเป็นทรัพย์สิน เป็นหนี้สินที่มันเป็นในส่วนของก่อให้เกิดทรัพย์ในระยะตอนปลาย หรือว่ามันใช้ในการที่ทำมาหากิน ซึ่งอาจจะเป็นรถ อาจจะเป็นบ้าน อันเนี้ยผมก็ยังแนะนำให้คุณมีอยู่ ถ้าจะซื้อได้ แล้วมันเป็นในส่วนของสิ่งที่กำลังทรัพย์คุณไหว คุณสู้ไหวนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครที่มีบอกว่าเกณฑ์ที่จะไปยื่นกู้ธนาคารนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้ ค่อนข้างสูงนะครับผม ลองหา นายธนาคารที่อายุมากกว่าคุณผอมๆ นั่นแหละ จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับผม ช่วงนี้ให้ระมัดระวังการใช้จ่ายหน่อยนะ บางทีอาจจะใช้จ่าย ถ้า ถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อแบบพวกบ้านรถอะไรอย่างที่ผมบอก ก็ให้ระมัดระวังในส่วนของเรื่องค่าใช้จ่าย ในส่วนของพวกบัตรเครดิต อาจจะเป็นการใช้จ่ายในส่วนของ เอ่อ ถ้าใครมีครอบครัวนะครับ ก็อาจจะเป็นในส่วนของการใช้จ่ายกับเด็กๆในบ้าน คือเป็นลูกๆของคุณ ช่วงนี้ก็อาจมีค่าใช้จ่ายที่มันจำเป็นจะต้องใช้ในช่วงนี้เช่นเดียวกัน บางทีคุณอาจจะใช้ไปในส่วนของเรื่องการเทคคอร์ส การเรียนในช่วงนี้ก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะ ลองดูก็ได้นะฮะ ในส่วนของเรื่องสุขภาพ นะครับ ผมมองว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับ บางคนอาจจะมีปัญหาในส่วนของเรื่องสุขภาพที่ โรคเกี่ยวกับเหมือนทางอากาศโผล่มาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ บางทีอาจจะไม่ใช่โควิดนะ บางทีอาจจะเป็นในส่วนของคุณอาจจะแบบไปโดนฝุ่นผงอะไรอย่างนี้ แล้วเกิดอาการแสบทรวงอก แหม แสบทรวงอก แสบบริเวณหน้าอก ผมก็ใช้คำซะ นะ ลองดูก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังโรคในส่วนของทางอากาศให้ดีๆนะครับผม เอ่อ ต่อมาอีกเรื่องหนึ่งในส่วนของเรื่องสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระวังในส่วนของเรื่องการลื่นล้มบ้านหมุนเกิดขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ดูแลรักษา ร่างกายให้ดีนะครับ ลองหาวิตามินทานดูนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกว่ามีอาการบ้านหมุน กินอาจจะแบบวิงเวียนศีรษะเวียนหัวอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ให้ระวังไว้หน่อยก็จะดีนะฮะ ต่อมาในส่วนของเรื่องความรัก ความรักสำหรับคนโสด คนโสดถ้ายิ่งเป็นคนโสดสนิทเนี่ย ผมมองว่าก่อนหน้าคุณอาจจะ มีปัญหา นะครับ อาจจะเจ็บ กับความรักครั้งเก่า แล้วพอมาเจอคนใหม่เนี่ย คุณเลยแบบเหมือนค่อนข้างที่จะเกรงกลัวหรือว่า ระหวาดระแวงนะครับ ว่าแบบเออจะมีรักใหม่ทั้งที คุณก็เลยเอาความรักณปัจจุบันเนี่ยไปเปรียบเทียบกับ อดีต หรือบางทีอดีตคุณดีแล้วแบบเออมันมีเกิดข้อเลิกต้องเลิกกัน แต่พอมันมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย คุณพอมันมีคนใหม่เข้ามานะครับ มีคนมาขายขายขนมจีบคุณ แต่คุณก็ยังเอาคนใหม่เนี่ยมันไปเปรียบเทียบกับคนที่คนเก่าที่เลิกไปแล้วอ่ะ มันเลยทำให้คนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยเขารู้สึกไม่ค่อยโอเค แล้วคุณก็จะลุกดาวตัวเองด้วยว่ามันไม่ค่อยโอเคนะครับ อันนี้คือแนะนำไว้เลยว่าถ้าจะอยู่กับปัจจุบัน ถ้าจะคบกับคนใหม่นะครับ ต้องให้อยู่สงสารคนปัจจุบันด้วยนะ อย่าไปพูดหรือว่าแบบเออเนี่ยคนเก่าเขายังทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้ฉันเลย ทำไมเธอไม่ทำให้ฉันบ้าง เพราะคุณอยู่กับคนใหม่ คุณไม่ได้อยู่กับคนเก่า เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเปรียบเทียบหรืออย่าไปพูดถึงคนเก่ามากมายนักนะครับ อันนี้แนะนำไว้นะครับ แล้วก็ในส่วนของใครที่อยากจะแบบริเริ่มความสัมพันธ์นะครับ บางคนอาจจะได้เริ่มความสัมพันธ์แล้วสานต่อความสัมพันธ์จนถึงระยะยาวจนถึงขั้นแต่งงานเลยก็ได้เช่นเดียวกัน มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณได้รับโอกาสนั้น คุณมีโอกาสเข้ามาแล้วนะครับ คุณรักษาสิ่งนั้นไว้ดีได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเขาจะเติมเต็มชีวิตคุณได้ค่อนข้างมากนะครับ และเขาจะทำให้คุณค่อนข้างมีความสุข เพียงแค่คุณอย่าหนึ่งอย่าจับปลาสองมือ สอง อย่าเปรียบเทียบคนใหม่กับคนเก่า แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ให้พัฒนาความสัมพันธ์ เพราะว่าคนใหม่มันเป็นอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว เขายอมทำให้คุณทุกอย่าง ให้คุณมีความสุขทุกๆอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคีปความสัมพันธ์ไว้ให้ดีๆนะครับผม สำหรับใครที่บอกว่ามีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่าช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆนะครับ เนื่องจากการใช้เงินของคุณทั้งคู่นะครับ ให้ดูแลในส่วนของเรื่องการใช้จ่ายของคุณด้วย บางทีคุณอาจจะมีหนี้สิน คุณอาจจะต้องตกลงปรงใจกันว่า แหมตกลงปรงใจ ตกลงในส่วนของเรื่องการเคลียร์ค่าใช้จ่าย อาจจะเป็นการช่วยเหลือ support กันซึ่งกันและกันนะฮะ เอ่อ ถือว่าดูแลกันได้อย่างดีทีเดียว แต่ถ้าใครที่บอกว่าเออความรักฉันก็ไม่ได้มีอะไร ผมเตือนอีกอย่างหนึ่ง อย่าให้มีเรื่องมือที่สามโผล่เข้ามา หรือคุณกำลังแบบว่ามีแฟนคบกันอยู่แล้ว คุณก็เริ่มแบบไปแบบคบอีกคนหนึ่ง แล้วคนคนหนึ่งเนี่ยก็คือแบบอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่า หรือเป็นคนที่ค่อนข้างพูดเก่ง ขายขนมจีบเก่ง แล้วเข้ามาทำให้คุณจิตใจคุณหวั่นไหว หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในองค์กรที่คุณทำงานด้วย จะเป็นลักษณะแบบนั้น คนคนนั้นเนี่ยผมมองว่าอาจจะเป็นคนที่ลักษณะผอมๆนะครับ อาจจะผิวสองสีก็ได้เช่นเดียวกัน ลองดู อย่าทำให้ใครคนนั้นเข้ามาทำให้คุณหวั่นไหวเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าความ ถ้าเข้ามาเนี่ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เกิดการสั่นคลอนเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน นะครับดูแลครอบครัวความรักของคุณที่มัน จริงๆที่มันดีอยู่แล้วอะ ให้มันดีมากที่สุดนะครับอย่าทำแบบนอกใจ ในช่วงนี้เลยละกันนะครับอันนี้แนะนำไว้นะครับ เอ่อลองหาโอกาสนะครับไปทานข้าวกันนะครับไปพักผ่อน ลองหาโอกาสไปพูดคุยนะครับ อยู่ด้วยกันเนี่ยอยู่ด้วยกันคืออาจจะใช้เวลานั่งกินข้าวพูดคุยกันให้มากที่สุดนะครับก็จะถือว่าเป็นการสานสัมพันธ์ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันนะอันนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับผม ต่อมาในส่วนของเรื่องการทำบุญนะครับ การทำบุญผมแนะนำในช่วงนี้เลยนะถ้าใครที่บ้านมีเสื้อผ้าเก่าๆนะครับ ลองเอาเสื้อผ้าเก่าๆของคุณนั้นที่รู้อยู่แล้วแหละว่ามันไม่มีโอกาสที่จะใส่ได้เนี่ยลองเอาไปบริจาคนะครับให้กับคนที่ยากไร้ดูนะครับก็จะดีมากเช่นเดียวกันด้วยด้วยช่วงนี้เนี่ยมันมีลมหนาวเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยลองบริจาคให้เขาดูนะให้บริจาคกับคนที่เขาไม่มีจริงๆนะครับถึงจะดีมากเช่นเดียวกัน อย่างที่สองนะครับถ้ามีโอกาสทำบุญหยอดตู้นะครับชำระหนี้สงฆ์นะครับก็จะดีนะครับเติมค่าน้ำค่าไฟวัดทนุบำรุงวัดก็ได้นะครับหรือว่า อาจจะเป็นการให้กับครอบครัวของคุณนะครับทำบุญ ย้ำเสมอว่าทำบุญให้กับพ่อแม่ก่อนนะครับแล้ว ดูแลพ่อแม่ตัวเองให้ดีที่สุดแล้วจึงค่อยไปดูแล นอกบ้านนะครับอันนี้แนะนำไว้นะฮะ ช่วงนี้มีโอกาสถ้าท่านใดมีรถลานะครับลองซื้อนะครับพวงมาลัยนะครับผมถวายแม่ย่านางรถก็จะดีนะครับผมอันนี้แนะนำไว้นะฮะ ในส่วนของเรื่องโชคลาภ ผมยังไม่ ไม่มองว่าจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภสักเท่าไหร่ถ้าใครบอกว่าราศีเมษที่อยากจะเสี่ยงโชคในช่วงนี้อย่าพึ่งในเดือนนี้จะดีกว่านะครับผมแนะนำไว้นะฮะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่า ทนไม่ไหวเลยนะครับอยากจะลองดูเล็กๆน้อยๆเลขหนึ่งครับ อย่างน้อยต้องมีเลขหนึ่งเข้ามานะครับผมเข้ามาให้ให้คุณกระชุ่มกระชวยใจนะครับลองดูละกันนะครับ ถ้าตรงยังไงก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ช่องไว้ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ